ทั้ง3คนนี่เป็น ผู้หญิงหรือ
เป็นผู้หญิงค่ะ
แท้แท้แท้
หนูเป็นผู้หญิงแท้ค่ะ
เป็นทรานค่ะ
เป็นทรานเหมือนกันค่ะ
ก็ทั้งเซตนั้นอะ3คนอะดูเป็นสาวประเภท2หมดเลย น้องเขามาผมฟูนู่นนี่ก็เลยนึกว่าก็เป็นอะแต่ก็ไม่เป็นก็เลยอึ้งไปนิดนึง
ถามนิดได้ว่าทำหมดยังคะ
ตรงๆเลยพี่มาชา มีงูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ
ถามว่าชอบทั้งคู่ใช่เพราะว่าทั้งคู่มี character ที่แตกต่างกันเนาะ
ก็น่าสนใจค่ะสวยทั้งคู่สวยคนละแบบคนละสไตล์เลยคนหนึ่งหวานอีกคนหนึ่งเปรี้ยวบลอสซัมทำไมถึงมา The Face Thailand ค่ะ
อยากเป็น The Face คนแรกของโลกค่ะที่เป็นกระเทย ค่ะสวัสดีค่ะชื่อบอสซัมค่ะอายุ 25 ปีค่ะตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะรับทั้งหมดทั้งถ่ายแบบเดินแบบแล้วก็ส่วนมากที่ได้จะเป็นงานพวกการแสดงมากกว่า ความใฝ่ฝันของบอสเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็กเนาะว่า บนถนนอะไรอย่างเงี้ยมีแบบว่าพวกคัทเอาท์พวกดาราดังๆเราอยากอยู่ตรงนั้นบ้างอะ อยากอยู่ให้คนเห็นตอนรถติดหรือว่าตอนแบบว่าทุกคนกำลังแบบเครียดอยู่เห็นเราอยู่ตรงคัทเอาท์ตามทางด่วนใหญ่ๆ
เสียงยังไม่ค่อยเป็นผู้หญิงนะ
จริงเหรอคะ
ไหนพูดใหม่เซ
ก็กลัวนะคะกลัวพี่เกดแล้วก็กลัวทุกคนเลยแต่ว่ายังไงก็ถ้าผ่านก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ฮาน่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฮาน่าค่ะ ณัฐฉัตรชันเชี่ยวนะคะอายุ 25 ปีค่ะ ด้วยความที่เราเป็น transgender อย่างนี้ใช่ไหมคะฮาน่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้ามาทำงานในวงการนี้เราก็ต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างแล้วพอมาวันนี้เนี่ยรายการ The Face อะค่ะเปิดโอกาสให้ transgender ค่ะได้มีโอกาสเข้ามาประกวดซีซั่น3และคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้และเป็น The Face Thailand 3 ได้แน่นอนค่ะฮาน่าคิดว่าโอกาสเนี่ยคือสิ่งสำคัญสำหรับทุกๆคนแล้วฮาน่าคิดว่าเราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วต้องทำมันให้ดีที่สุดค่ะ
ให้น้องคนที่สองพูดบ้าง
คือหนูอยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กเหมือนกันแล้วก็อยากที่จะเล่นละครแสดงอะไรเงี้ยด้วยอะค่ะ
พอมายืนกับ อีก2คนก็ผู้หญิงจริงก็คนนั้นก็ตาย อย่าบอกว่าแฮนนา ทำให้เกดนึกถึงยุยี่ คิ้วสีผิว ยังไงคะน้ำทิพย์
น้ำทิพย์ชอบ1กับ3ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เห็นด้วยค่ะอ่ะ2ไม่ผ่านค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวค่ะอีก2คนยังอยู่ค่ะ
ก็แอบคิดถ้าเป็นเราไปยืนตรงนั้นเราแอบคิดมากเหมือนกันนะ คือฮะสองคนนี้คืออะไรทำไมฉันแล้วฉันไม่เข้ารอบ แล้วคิดว่าตัวเองจะชนะไหม
มาถึงณจุดนี้แล้วต้องสู้แน่นอน
พูดเหมือนพี่คิดปีที่แล้วได้ไหมคะก็หนูก็ครบอะค่ะ
งั้นพี่ไม่เลือกแล้ว
พี่คริสเขาไม่ชนะสิคะ
ปีที่แล้วพี่ชนะนะคะ
ไปเลยค่ะผ่าน สวัสดีค่ะ
ผ่าน กดดันมากวันนั้นสุดท้ายเลย
ชอบหุ่นอะ
โอเคนะ
หุ่นดี โอเคเดิมไม่แย่ชอบ
ค่ะ
หนูผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
เปิดหน้าหน่อยค่ะ
ผ่านค่ะ
โอ้
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่าน
ผ่านแล้วผ่านแล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
กรี๊ดได้ค่ะไหนกรี๊ดดังๆสิ
พอเปิดหน้าออกมาเนี่ย mentor คนแรกที่แบบหูอ๋ออย่างเงี้ยคือพี่บี ซึ่งเป็น mentor ที่แบบ ชอบด้วย
บอสซัมครับ
จริงๆชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยชอบบอสซัมเลยคิดว่าเขาสวยกว่าผู้หญิงจริงๆอีกอะ
ยกครับ เปิดครับ ตอนนี้มี mentor เลือกคุณ2คนนะครับ
จริงๆแล้วอะบลอสซัมมามากกว่าฮาน่าอีก ฮาน่านี่คือ ทั่วไปอะไม่รู้แต่อย่างเงี้ยเขาเหมือนดาราเกาหลีอะ หรือจะเถียงใช่ไหม พี่ว่า สวยที่สุดอะตั้งแต่ที่ เข้ารอบมา พี่สะดุดตาเลยแล้วพี่ก็เห็นหน้าตั้งแต่ face shot พี่ก็ชอบเลย และพี่อยากได้น้องเข้ามาอยู่ในทีม B จริงๆ
พี่ชารู้สึกว่าน้องสามารถที่จะเป็นนางเอกได้ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่พี่ชาทำพี่ชาทุ่มเทและตั้งใจจริงๆพี่ชาอยากจะมอบสิ่งนี้ ให้กับน้องบอสซัม เดินจูงมือไปด้วยกัน และพี่จะไม่ทำให้น้องต้องไปกราบใคร พี่มาเป็น mentor ที่นี่พี่มาเป็น mentor จริงๆไม่ได้มาเป็น monster
เปิดศึกล่ะคะ ได้ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า monster เป็นยังไง
คือพี่รู้ว่าพี่เป็นนางเอก แต่พี่ไม่ได้คิดจะมาเป็นนางเอกที่นี่ พี่เป็นคนรอบคอบ
พี่ว่า สวยที่สุดอะตั้งแต่ที่ เข้ารอบมา พี่สะดุดตาเลย แล้วพี่ก็เห็นหน้าตั้งแต่ face shot พี่ก็ชอบเลย และพี่อยากได้น้องเข้ามาอยู่ในทีม B จริงๆ
จริงๆชอบทั้งพี่บีแล้วก็พี่มาช่าเลยนะคะ แล้วก็ดูละครที่เล่นตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าเลือกมาจากบ้านแล้ว คือพี่บีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับบอสซัมอยู่ทีม B ครับ ขอ full turn ได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ
ขอ full turn ได้ไหมฮะ
ขอ full turn เหรอคะเราไป full turn ไปด้วยเราฝึกซ้อม final walk เลยไหมคะ ฝึกซ้อมเลยค่ะสะบัดเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นโอเคค่ะ
ด้วยโครงหน้าด้วยส่วนสูงอะไรของเขาเนี่ยพี่ชาก็อยากได้เขามา ก็อาจจะพลาดอะไรไปบางอย่างไปก็ได้นะ
บลอสซัมอะสวยก็จริง แต่เสียงอะ ยังไงก็ไม่รอด
ไม่ได้แคร์เลย ไม่แคร์เลยสักนิดนึง ค่ะ
ทีม B Mentor แชมป์เก่า กลับมาเพื่อรักษาบัลลังก์นางพญาอีกครั้งครับ พร้อมลูกทีมที่สวยครบเครื่อง สามารถตอบโจทย์ทุกแคมเปญได้ของ The Face Thailand ทีมลูกเกดกลับมาครั้งนี้นะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิม กับลูกทีมที่มีความสูง 170เซนติเมตรขึ้นไป บวกกับหน้าตาที่มีความหลากหลายสไตล์ พร้อม strong ทุกแคมเปญอย่างแน่นอนครับ